อ่ะพี่โด่งครับวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงซีรีส์ค่ะยังไงคะวันนี้
อ๋อ เอาไม่โยงให้
พี่โด่งพี่นิวเลยค่ะพี่โด่งก่อนค่ะ
เปิดเลย
<laughs> ก็ดีครับ
อ่า
ก็ไม่คิดว่าน้องๆจะมากันอบอุ่นนะครับก็บรรยากาศก็อบอุ่นเหมือนที่คิดนะครับ
อ่า
ครับผม
สั้นจัง
กับซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่โด่ง
ก็จริงๆมันถ้าพูดจริงๆ Love at Nine นะครับ มันจะเป็นซีรีส์ที่พูดถึงชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งแหละครับนะครับ ที่ พยายามค้นหาความรักแล้วก็ติดตามความรักนะครับ แต่ ความรักมันมันไม่ได้อยู่เฉยๆให้ใครจับต้องง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องพยายามที่จะ รู้จักมันแล้วก็เรียนรู้มันนะครับ แล้วก็เติบโตไปกับความรัก
ครับ
คอนเซ็ปต์มันจะเป็นประมาณนี้ครับ
อันนี้ถือเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของพี่โด่งเลยใช่ไหมคะ
ของพี่โด่งเลย
อืมใช่ครับ
ยังไงคะตื่นเต้นไหมคะ
อืมคือมันเป็นศาสตร์ที่เรา อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็เลยอยากลองทำนะครับ
อ่า
เพราะว่าเราจริงๆเราทำส่วนใหญ่เราก็ทำ ชีวิตของคนทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคนทั่วไปเหมือนกันนั่นแหละ แต่เป็นคนทั่วไปอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากจะเรียนรู้แล้วก็แล้วก็ได้ได้เรียนรู้ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงอะครับ เพื่อเข้าใจบางอย่างธรรมชาติของของคนในสังคม แล้วก็รวมถึงธรรมชาติของกลุ่มน้องๆที่เป็นแฟนคลับด้วยนะครับ ก็ต้องทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับแต่ก็
ด้วยตลาดซีรีส์วายมันค่อนข้างที่จะเยอะพี่โด่งพี่โด่งค่อนข้างกดดันไหมคะกับการแบบทำเรื่องนี้ขึ้นมา
ไม่กดดันหรอกครับ เพราะว่าเพราะว่าโชคดีที่ที่ได้ทีมที่ที่โอเคนะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่า ทีมงานทุกคนตั้งใจ โดยเฉพาะน้องนิวนะครับ ก็ก็ตั้งใจมากๆที่ที่จะทำงานชิ้นนี้ออกมาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำงานชิ้นนี้เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขกับสิ่งที่จะได้พบเห็นนะครับ แล้วก็ได้ได้ได้รับชมกันนะครับ
ด้านพี่นิวบ้างครับพี่นิวตั้งใจมากกับซีรีส์เรื่องนี้เห็นว่าเป็นคนเขียน เรื่องด้วยตัวเองด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าอย่างนี้ครับจริงๆแล้วอ่าเรื่องที่เขียนมาเนี่ยมันเป็นพล็อตสำหรับอ่า teaser ของ fan meet เนาะมันเป็น
อ่า
intro ของ teaser fan meet หนึ่งนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีการพัฒนาบทนะฮะโดยทีมบทของพี่โด่งแล้วเอามาจับมือร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับพัฒนามาเป็นบทซีรีส์
อืม
ครับผมประมาณนี้
แรงบันดาลใจหลัก
อะไรนะครับ
ทำไม
ทำไมต้องเป็นโอมฟลุ้คใช่ไหมครับคือแน่นอนครับผมด้วยความที่ทั้งสองก็เป็นน้องชายของผมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งอ่ะที่บอกว่าเรื่องนี้มันมาจาก พล็อตของ teaser fan meet ใช่ไหมครับพอมันถูกพัฒนาเป็นบทจะมาทำซีรีส์ปุ๊บนั่นแน่นอนครับผมมันก็ต้องมาจากคู่โอมฟลุ้คก่อนแต่ในที่นี้ทั้งเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีแค่โอมฟลุ้คอย่างเดียวนะครับผมยังมีสีสันของความรักหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์จากหลายๆคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะก็มารอลุ้นกันในซีรีส์ว่ามันจะเป็นเรื่องราวประมาณไหนบ้าง
ๆเส้นเรื่องของความรักของเรื่องนี้มันจะแตกต่างกับแบบซีรีส์วายเรื่องอื่นยังไงบ้างครับ
ถามว่าแตกต่างไหมจริงๆแล้วผมก็อาจจะพูดยากนะเพราะเนื่องจากว่าซีรีส์วายมันเยอะมากแล้วผมเราอาจจะไม่ได้ไปดูตามทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมถามว่าในมุมเราอ่ะเราขอนำเสนอในมุมที่เราได้อ่า ปรึกษากับทีมบทนะครับว่าเราจะเสนอมุมมองไหนที่ยังไม่ได้มีนะครับผมการความรักที่มันจริงๆแล้วพี่โด่งพี่โด่งบอกไว้ว่ามันมีหลากหลายรูปแบบมากอะไรอย่างเงี้ยครับถามว่าจะต่างไหมเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่เคลมนะว่าจะต่างมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวลองก็ลองไปดูในเรื่องอะครับ
มาใน part นักแสดงบ้างค่ะโอมกับฟลุ้คครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกในครั้งนี้กับการร่วมงานกันอีกครั้ง
ครับ
ก็
ครับ
ตื่นเต้นทุกครั้งครับที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ยาวอีกเรื่องหนึ่งครับที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ต้องเอ่อ work กันค่อนข้างหนักพอสมควรเพราะว่า character ต้องเปลี่ยนด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ได้มาแบบว่าพบปะเพื่อนใหม่ครับผมที่แบบว่าอุ้ยคือสนุกครับคือแก๊งเนี้ยคือแก๊ง Love at Night คือแบบว่าทำงานแบบครอบครัวอะไรครับผม ใช่ครับ
อันนี้ได้ถ่ายทำกันไปแล้วด้วย
ถ่ายทำกันไปแล้วครับ
ยังไงบ้างครับแบบเคมีมัน โอเคไหมหรืออะไร
คือก็อาจจะมีแบบถ่ายทำแค่บางส่วนนะครับบางบางส่วนก็อาจจะยังไม่ได้ถ่ายทำอะไรเงี้ยครับก็ก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ
อ่า
กำลังเริ่มเขาเรียกว่าไงนะเปิด
เปิด
เปิดไปเพื่อที่จะแบบว่าแบบลองเชิง character ของแต่ละตัวดูก่อนแล้วหลังจากวันนี้บวงสรวงเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมครับจะมีการลุยหน้าถ่ายทำกันอย่างเต็มที่อย่างอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะขึ้นเขากันละ เราจะไปถ่ายต่างจังหวัดขึ้นภูเขาเข้าป่ากันแล้วครับผมในสัปดาห์หน้า ครับผม
มาครั้งนี้บทบาทมันโตขึ้นไหมครับโอมกับฟลุ้ค
ถามว่าโตขึ้นไหมก็อาจจะไม่ได้โตขึ้นมากครับแต่ด้วยทางการตัวละครแล้วเนี่ยก็จะมีความลึกของตัวละครมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับผมเพราะด้วยบทที่พี่โด่งเขียนมาทางพี่นิวจัดมาให้ก็จะทำให้เหมือนว่ามีมิติของตัวละครได้มากขึ้นนะครับ
อ่าน้องโพริมเออว่า character เรา
อ่ะ เป็นไงบ้างครับ character เรา
ในเรื่องนี้
ก็ได้รับตัวละครชุนนะครับ ก็ตัวละครชุนก็เป็นเพื่อนสนิท ที่
ของซันครับ
อ่า
ใช่ครับผม ก็เป็นเพื่อนซีกันครับ
อ๋อเป็นเพื่อนซีคอย support กันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็มีคอยเป็นปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอย ใช่ครับคอยช่วยเหลือกันครับ
ต้องไปรอดูในซีรีส์เนาะ
อยากถามว่าของพี่ฟลุ๊คเป็นไงบ้างคะทรงผมใหม่ลุคใหม่
อ่ะ
คือจริงๆก็คุยกับทางพี่นิวแหละครับว่าคือเราไว้ผมยาวมาค่อนข้างหลายปีแล้ว แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเราอยากเปลี่ยน character ให้ให้คนไม่ติดภาพจำเราเก่าๆอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจตัดผมเพื่อที่จะมาถ่ายเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ
เรื่องนี้นี่ต้องขอบคุณแบบว่าทั้งฟลุ๊กแล้วก็ทั้งพี่โด่งเนาะแล้วก็มาคุยปรึกษากันว่าเฮ้ยเราอยากอยากอยากฉีกลุคของของฟลุ๊กเนี่ยเป็นเป็นแบบในแบบที่คนยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาปรึกษากันทางแบบพี่โด่งว่าแบบพี่โด่งอยากได้แบบไหนยังไงก็โอ้โหก็ตัดสินใจนานเหมือนกันจะคุยจะคุยกับน้องนะเพราะว่าแบบโหจากคนที่ผมยาวต้องมาตัดเป็นผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าซื้อใจกันมากเลยทั้งคุณโน้ตทั้งฟลุ๊กแบบว่าลุยทำมาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตัดกันเลยเพิ่งตัดไปสดๆร้อนๆเลยครับ
อ่ะยายใหม่บ้างครับ
อ่ามาใจใหม่ครับยังไงกับโลกเรื่องนี้
สาวสวยคนเดียวในนี้ ยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็ต้องถือว่าอันนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกเลยค่ะที่ใหม่ได้เล่นเพราะว่า ยังไม่เคยเล่นซีรีส์วายสักครั้งเลยด้วยแล้วก็รู้สึกขอบคุณทั้งพี่โด่งแล้วก็พี่หนิวมากๆเลยนะคะที่ได้ให้โอกาสใหม่ได้มาแบบเล่นเรื่องนี้ค่ะแล้วก็
ตื่นเต้นไหมคะอยู่ท่ามกลางแบบว่าผู้ชายหล่อๆเยอะมาก
ตื่นเต้นกังวลอะไรไหมลูก หนุ่ม
ไม่ไม่เอ่อตื่นเอ่อไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะแต่
แต่พูดติดขัดแล้วนะ
แต่แต่ว่าเหมือนแบบว่าเราเราก็รู้สึกแบบรู้สึกเอ่อรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆเอ่อที่แบบได้มาเจอกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าบางคนก็ยังไม่เคยเจอเลยหรือว่าบางคนก็เคยคุ้นหน้ากันมาบ้างด้วย
อ่า
เราต้องไปเวิร์กช็อปหรือไปดูอะไรเกี่ยวกับซีรีส์วายหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อะไรนะคะ
ต้องไปเวิร์กช็อปหรือต้องไปดูซีรีส์วายเพื่อให้มัน
มีมีไปเวิร์กช็อปมาบ้าง แล้วก็ส่วนซีรีส์วายใหม่ดูอยู่แล้ว
ถือเป็นไปถือเป็นไปเปิดทางในการแบบว่าเล่นเป็นสาวซีรีส์วายเลยใช่ไหมครับ
คือจริงๆ character ของใบบัวต้องบอกว่าไม่เหมือนเรื่องอื่นแน่นอนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งพี่โด่งแล้วก็พี่หนึ่งเนี่ยคือแบบ work กันอย่างหนักมากๆค่ะก็คือ character จริงๆ character ของเรามันมันไม่เหมือนทุกเรื่องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จริงๆไม่ต้องดูตัวอย่างจากเรื่องอื่นก็ได้แล้วแค่รู้สึกว่าใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้กลาย
เป็นตัวชงหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องติดตามดูนะคะว่าเป็นตัวชงหรือเปล่า
อาโน่บ้างโน่บ้างค่ะเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ character เรา
ก็เรื่องนี้ก็เล่นเป็นพี่ชายของคิมหันครับ เป็นเป็นตัวละครที่ มีความซับซ้อนขึ้นจากเรื่องที่เคยผ่านมา มันก็มีความรัก
ไขลาน
อีกรูปแบบหนึ่ง เมื่อก่อนอาจจะรักแค่คนเดียวอันนี้อาจจะรักเพื่อนรักพี่รักครอบครัวมาก
พลังหน่อยเติมพลัง
มันซับซ้อนยังไงต้องไปดูในซีรีส์เนาะ
ซับซ้อนขึ้น
อ่ะถัดมาครับผม
ปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพนยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ครับเรื่องนี้ก็เล่นเป็น มีชื่อว่าพายุครับตัวละคร ก็ เป็นเรียกว่าเป็น ผู้ติดตามเป็นคนดูแลแล้วก็เป็นเพื่อนที่โตมาในบ้านตระกูล วรรณกูลก็คือเป็นบ้านของของของตัวโน่เนี่ยแหละครับแล้วก็ตัวตัวคิม เฮ้ยใช่ถูกแล้ว ตัว ตัวคิมแล้วก็ตัวเรนใช่ฮะแล้วก็แต่ว่าด้วยที่ว่าพ่อเราอ่ะเป็น butler ในบ้านหลังนั้นแล้วเราก็โตมาใน ฐานะความที่เราเป็นลูกของ butler อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่อง หน้าที่แล้วก็เรื่องความซื่อสัตย์ในการที่เราจะทำหน้าที่ของเราแต่ว่าคือด้วยตัวละครของเราเนี่ยเราก็เป็นคนที่เรียกว่า ใส่ใจแล้วก็แคร์ค่อนข้างแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูกันว่าเออ เรียกว่าชีวิตหน้าที่ของเขาหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักเนี่ยจะเดินดำเนินไปยังไงในเรื่องนี้
สองหนุ่มครับผม
ยังไงบ้างครับ
ยังไงบ้างเรื่องนี้แบบนักแสดงเยอะมากโอ้โหแบบ นี่เลย
ก็ตื่นเต้นมากครับตั้งแต่ casting แล้ว คือพี่นิวต้องบอกว่าทีมงาน ทำงานกันอย่างหนักจริงๆครับเพราะว่าช่วงที่เรา cast กันก็คือจริงๆตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่าด้วยภาวะโควิดครับก็เลยทำให้เราแบบเปิดช้านิดนึงแต่ว่า ในส่วนของ character ผมรับบทเป็นชาย
พอจะอะไร
เป็นเป็นนักกีฬาฟันดาบ ครับ แล้วก็
ก็ผมรับบทเป็นเพชรครับ
ดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
ผมรับบทเป็นนะครับนักกีฬาฟันดาบกับชายแล้วก็ อยู่ในมหาลัยเดียวกันคณะเดียวกันนะครับผม
โอเคพี่นิวของพี่โดครับ
ของพี่โอมมีเห็นว่ามีซีรีส์ต่อคิวแบบถ่ายเยอะแยะมากมายห้าหกเรื่องเป็นไงบ้าง
โอ้ไม่ไม่ถึงกับห้าหกเรื่องหรอกครับก็ ก็ก็ถ่ายทำละครครับผมแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วย แล้วก็เหมือนกับเราก็แบ่งเวลามาถ่ายครับผมก็สนุกดีครับ แต่อย่างที่พี่นิวบอกว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าในเขากันทั้งอาทิตย์ใช่ไหมฮะก็ก็เรียกว่า สนุกครับน่าสนุกดีครับผม
จะได้เห็นได้ชมกันเมื่อไหร่คะยังไงคะ
พี่นิวเชิญเลยครับ
ครับอ่าจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับผมอ่าตั้งใจเอาไว้กับอ่าทาง AIS Play นะครับผมว่ามันเป็นคอนเทนต์ AIS AIS Play Original ใช่ไหมฮะเราตั้งใจจะ on ให้ทันภายในกุมภาพันธ์นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าโอเค เราก็พยายามจะเดินหน้าถ่ายทำให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันด้วย delay จากการล็อกดาวน์มาหลายเดือน แต่ถ้าสมมุติไม่ทันมันอาจจะ delay ไป สองสาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแจ้งอีกทีหนึ่งแต่ว่าประมาณต้นปีหน้าแน่นอนครับผมไม่ไม่เกินกลางปีแน่นอนครับ
ช่วยการันตีความจิ้นความฟินความทุกสิ่งทุกอย่างกับแฟนๆหน่อยครับพี่นิวครับ
ครับผมช่วยการันตีคือเรื่องนี้นะครับผมนอกจากเรื่องของความรักแล้วนะครับผมเรื่องของของความโรแมนติกแล้วเนาะมันก็จะมีความเป็นดราม่าแอคชั่นผสมนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องความรักอย่างเดียวเนาะมีในเรื่องของนักดนตรีนักกีฬานะครับผมมาร่วมสร้างสีสันและอรรถรสนะครับจะเป็นซีรีส์วายที่เราตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะให้เป็นซีรีส์ที่ครบรสนะครับผมอาจจะไม่ได้ดีเด่นไปกว่าใครแต่ว่าเป็นซีรีส์ที่ทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆนะครับฝากทุกคนติดตามดูนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของที่ติดตามเราอยู่แล้วแล้วก็แฟนๆทั่วไปที่อยากจะลองมาเปิดใจรับชมกับซีรีส์วายในรูปแบบใหม่ซึ่งได้พี่โด่งองอาจมากำกับในเรื่องนี้นะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ
เอ เอส เพ นะคะ
ครับ
ช่องทางค่ะ
ฝากช่องทางนะครับผมการติดตามนะครับโดยสามารถติดตามรับชมได้ทาง AIS Play นะครับผมเป็นคอนเทนต์ AIS Original ส่วนว่าจะมีช่องทางคู่ขนานช่องทางไหนเดี๋ยวรอทาง AIS Play เป็นคนแจ้งนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ